ประทานโทษครับ อยู่ที่เกษตรวิสัยนะครับ ที่เกษตรวิสัย ตัวเลขมามาให้ให้ดูเฉยๆนะครับ อ๋ออันนี้เป็นเป็นตัวเลขรายงานเดือนต่อเดือน
เป็นสหกรณ์ที่ซื้อมาขายไปแต่ว่าทำไมมันมีสินค้าไปอยู่
ร้อยเอ็ดเนี่ยได้ประมาณปีละสามแสนสามแสนตันนะ สหกรณ์เนี้ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะฮะที่ดูดซับข้าวมาโดยราคาที่เป็นยุติธรรมตาชั่ง มีการตรวจสอบตาชั่งราคาที่ยุติธรรมมีส่วนเพิ่มให้มีเฉลี่ยคืนให้นะฮะอันนี้ประโยชน์เกิดชาวบ้าน แล้วกำลังดำเนินการอยู่อีกโครงการที่สาม คือโครงการชะลอการขายข้าวเปลือก นาปีปีหกสามทับหกสี่เนี่ยนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือไม่ให้ข้าวออกจากยุ้งในช่วงนี้ข้าวมันมากก็ให้ชาวบ้านตากข้าวแล้วก็เก็บข้าวไปขึ้นยุ้งชะลอหรือสหกรณ์ที่ซื้อข้าวตามโครงการรวบรวมที่ผมเรียนเมื่อกี้เนี่ยก็สามารถเอาข้าวตัวนี้มามามาชะลอได้ต่อ แต่ก็ต้องชำระเงิน รวบรวมข้าวไปชะลอไว้เพื่อที่จะให้ข้าวไม่ออกจากตลาด เพราะข้าวไม่ออกจากตลาดเนาะ supply มันน้อยนะ demand มันมากมันก็จะทำให้ราคาข้าวสูงขึ้นตามกลไกตลาดอย่างเงี้ยนี่คือวัตถุประสงค์รัฐบาล นะครับโครงการนี้เกษตรกรเนี่ยได้ไม่เกินคนละสามแสน สถาบันสหกรณ์ได้ไม่เกินวงเงินละสามสามร้อยล้าน นะครับไม่มีดอกเบี้ยและเวลาห้าเดือน ทำตั้งแต่พฤศจิกาไปถึงสามยี่สิบแปดกุมภา นะอันนี้ก็ชะลอข้าวแต่ถ้าข้าวช่วงไหนที่ไม่ไม่ขึ้นจะถึงกำหนดแล้ว ธนาคารก็จะขยายเวลาให้เพื่อชาวบ้านได้เก็บข้าวไว้ไม่จำเป็นต้องว่าไปขายข้าวในราคาที่มันถูกเพื่อมาชำระธนาคารเพื่อจะชำระหนี้สหกรณ์ นะก็ช่วยชาวบ้านเพราะร้อยเอ็ดเนี่ยสามล้านกว่าไร่นะที่ผลิตออกมาเนี่ยมันหนึ่งล้าน